สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันศุกร์ที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่วันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆพระสวยๆพระถูกๆเน้นย้ำเลยว่าพระถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่และพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดี เจ็ดแปดเก้า และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจเลยครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆสบายใจได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่วันนี้ ยามเย็นวันศุกร์แบบนี้มีพระพอสมควรเลยครับพี่พระเยอะพอสมควรเลยครับพี่หน้าพระประมาณนี้เลยพี่ๆลองดูนะครับพี่ชอบรายการไหนรีบทักทายน้องได้เลยครับพี่ไม่ต้องรอดูจนจบครับพี่รีบทักทายเข้ามาเดินเลยเลยได้ได้เลยนะพี่เนาะอยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ขอแค่พี่บอกน้องเถอะครับพี่ยินดีให้บริการนะครับพี่วันนี้ยามเย็นๆวันศุกร์แบบนี้น้องจะกระชับเวลาให้ถ้าน้องไปไวเกินไปพี่ๆอย่าลืม ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยไม่ต้องเกรงใจครับพี่บอกตามตรงไม่ต้องเกรงใจเลยพี่บอกได้เลยนะพี่เนาะเรามาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าครับพี่วันนี้เรามาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้การเป็นการเสียเวลานะพี่เนาะ เริ่มต้นรายการแรกเปิดประเดิมกันที่พระเนื้อดินแบบนี้พระร่วงยืนหลังล่องแบบนี้สวยงามดีครับพี่เนื้อดินเก่าๆแกร่งๆสวยงามดีผมบอกได้เลยว่าโอ้โหสวยงามมากๆครับพี่สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูนี่ สวยๆอย่างนี้ครับพี่สวยงามจริงๆอย่างนี้เลยครับพี่นี่เลยพระร่วงยืนสวยงามจริงๆอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้เก่าดีพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้แล้วที่สำคัญเอามาแบ่งปันไม่ได้แพงเลยครับพี่เดี๋ยวน้องแจ้งราคาไปพี่ๆจะบอกว่าโอ้โหราคานี้จริงใช่ไหมลองดูครับพี่เอามาเปิดประเดิมรายการแรกแบบนี้ดูเนื้อหามันสะใจดีครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอามาแบ่งปันพี่ๆเอาแค่สองร้อยบาทเปิดประเดิมรายการแรกของเย็นวันวันศุกร์แบบนี้ยามเย็นวันศุกร์แบบนี้เอาราคาเบาๆไปก่อนพี่เอาแค่สองร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นพระศิวลีนะพี่เนาะเนื้อผงน้ำมันครับพี่พระศิวลีเนื้อผงน้ำมันแบบนี้สวยงามดีครับพี่สวยงามดีแล้วพี่ลองดูเดิมๆบ้านๆแบบนี้เลยพี่ได้มาเดิมๆบ้านๆแบบนี้เลยคราบความเก่าคราบฝุ่นยังเกาะติดอยู่อย่างนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่พระศิวลีพิมพ์สองหน้าสวยงามดีแบบนี้พี่ๆลองดูเนื้อผงน้ำมันแบบจัดจ้านจริงๆพี่เนื้อผงน้ำมันจัดจ้านจริงๆพี่ๆลองดูแบบนี้โอ้โหสวยงามจัดจ้านจริงๆลองดูนะพี่น้องแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปลองดูถ้าอย่างนี้เอาสองร้อยบาท เหมือนกันพี่ สองร้อย บาทเท่านั้นพี่ๆลองดูวันนี้เอามาแบ่งปันไม่ได้แพงพี่ๆลองดูครับพี่ชอบรายการไหนทักทายได้เลยนะพี่เนาะเอาลองดูรายการต่อมาครับพี่นี่เลยครับพี่คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมแบบนี้โอ้โหดูครับพี่พระผงเก่าๆสวยงามดีหลังยันลึกๆคมๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่นี่คลาสสิกดีครับพี่คุณแม่บุญเรือนนะพี่น้องแบบนี้พระผงเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีลองดูอย่างนี้เลยครับพี่คุณแม่บุญเรือนอย่างนี้คลาสสิกดีครับพี่พระผงเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูหลังยันก็คมชัดดีนะพี่เนาะหลังยันก็ยังดูคมลึกดีอย่างนี้ครับพี่ลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอาสองร้อยบาท อย่างนี้เอาสองร้อยบาทครับแม่ครับพี่ครับผมคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะพี่เนาะแบบนี้เอาสองร้อยบาทเท่านั้นพี่ๆลองดูเปิดมาสามรายการแล้วพี่ราคายังเบาหวิวเลยนะพี่เนาะอย่างนี้เอามาแบ่งปันกันจริงๆครับพี่ลองดูครับพี่รายการต่อมา พระสมเด็จเก่าๆผมบอกได้เลยว่าองค์นี้คลาสสิกมีเสน่ห์จริงๆพี่ๆลองดูครับพี่มีการลงรักปิดทองแบบนี้เนื้อหาด้านข้างคลาสสิกสุดๆเลยพี่ลองดูเก่าปึ๊กเลยและที่สำคัญพี่ๆผมชอบตรงนี้พี่ลองดูเนี่ยโอ้โหดูโซนด้านล่างแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าเนื้อหานี่แบบจี๊ดจ๊าดจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เลยครับพี่ลองดูพระสมเด็จเก่าๆอุ้ยชนกล้องพระสมเด็จเก่าๆสวยงามดีครับพี่มีลงรักปิดทองแบบนี้มีลงรักปิดทองแบบนี้โอ้โห ให้ความเขาเรียกว่าอะไรพี่ให้ความเข้มขังนะพี่เนาะให้ความเข้มขังให้ความดูแบบดูอ่าดู อ่าเขาเรียกอะไรน่าน่าค้นหาพี่ลองดูอย่างเงี้ยสวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีพระสมเด็จเก่าๆเข้มขลังมากๆเนื้อหนึบๆแน่นๆมันๆอย่างนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้ลองดูครับพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพระสมเด็จแบบนี้สวยงามดีเก่าดีพี่ๆเอาสี่ร้อยบาท พระสมเด็จเอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมาพระขุนแผนขุนแผนพายคู่แต่นี้เป็นตัดพิมพ์เป็นตัดพายเดี่ยวนะพี่เนาะตัดเดี่ยวแบบนี้ครับพี่พายคู่ตัดเดี่ยวแบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โหดูเนื้อหามันสะใจจริงๆครับพี่เนื้อหามันๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เนื้อหามันๆแบบนี้โอ้โหสุดจริงๆพี่ลองดูครับพี่เนื้อดินเก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดูตรงจุดที่เปิดสวยนี่ครับพี่ผิวที่ยังไม่โดนสัมผัสแม่ แบบเขาเรียกว่าผิวเดิมอย่างนี้เลยพี่สวยงามจริงๆพี่ผมบอกได้เลยว่าองค์นี้สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูพายคู่ตัดเดี่ยวแบบนี้ผมบอกว่าคลาสสิกมากเนื้อแบบปึกปักจริงๆพี่ลองดูแร่เม็ดแร่เม็ดกรวดลอยขึ้นมาแบบนี้เลยพี่สวยงามจริงๆพี่ดูโอ้โหผิวที่ยังไม่เปิดอย่างเงี้ยพี่สวยจริงๆนะพี่เนาะอย่างนี้สวยงามดีครับพี่อย่างนี้เลยครับพี่พระขุนแผนนี่พายคู่ตัดเดี่ยวแบบนี้สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่ สวยๆแบบนี้ลองดูถ้าพี่ชอบถ้าพี่ใช่พี่จัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบถ้าพี่ใช่พี่จัดไปพี่ลองดูนะพี่เนาะแบบนี้ขุนแผนพายคู่ตัดเดี่ยวเอาสามร้อยบาทราคาแบ่งปันไม่ได้แพงเลยพี่เอาแค่สามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมานี่เลยครับพี่ปางใส่ย่าสวยๆเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูอันนี้น้องไม่ทราบที่เนาะหลังเขามีตายางแบบนี้น้องไม่ทราบจริงๆพี่ๆลองดูแล้วกันว่าที่ไหนพี่ชอบหรือเปล่าถ้าชอบพี่จัดไปพี่นี่เลยครับพี่สวยงามดีนะพี่น้องแบบนี้เก่าๆสวยๆอย่างนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้นี่ตรงนี้มีรอยบิ่นนิดนึงนะพี่นะมีรอยบิ่นนิดนึงครับพี่ลองดูอย่างเงี้ยครับพี่โอ้โหบิ่นลึกเหมือนกันนะเนี่ยพี่เนาะบิ่นลึกเหมือนกันนะพี่เนาะที่จริงน้องจะตั้งราคาไว้สักสี่ร้อยนะเนี่ยพี่ลองดูเพิ่งเห็นว่ามีแผลนี้โอ้โห ลองดูแล้วกันพี่อย่างเงี้ยถ้าพี่ชอบนะพี่ๆลองดูอย่างเงี้ยถ้าพี่ชอบนะมีแผลบิ่นอย่างเงี้ยพี่มีแผลบิ่นอย่างงี้หน่อยหนึ่งนะพี่เนาะเพิ่งเห็นพี่ <coughs> เรียนตามตรงแล้วเพิ่งเห็นอย่างนี้เอาสองร้อยบาท อย่างเงี้ยพี่สมเด็จปางสายญาตินะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่มีตำหนิตรงเนี้ยพี่มีตำหนิตรงเนี้ยเนื้อออกขาวๆอย่างนี้เลยพี่เนื้อน่าจะ บิ่นลึกลงหน่อยนะพี่นะแบบนี้ครับพี่เอาสองร้อยบาทหลังตายยังเอาสองร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูแล้วกันนะพี่เนาะโอ้มีตำหนิมีตำหนิถ้าไม่ชอบอย่าเอาไปนะพี่นะถ้าไม่ชอบมันต้องเอาไปเลยพี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่เดี๋ยวน้องเก็บไว้น้องเก็บไว้เก็บไว้บนหิ้งเผื่อว่ามีเอ่อเขาต้องการใช้มวลสารเดี๋ยวเราค่อยไปรวมมวลสารเอานะพี่น้องแบบนี้ครับพี่รายการต่อมาเป็นพระเหรียญบ้าง หลวงปู่มหาเจิมแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่หลวงปู่มหาเจิมปัญญาพโลแบบนี้อายุเก้าสิบปีเหรียญหลวงปู่มหาเจิมผมบอกได้เลยว่าสวยงามน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ผิวกำลังสวยเลยพี่นี่เลยรุ่นหนึ่งอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะพี่น้องวัดสะมงคลแบบนี้สวยงามดีครับพี่หลวงปู่มหาเจิมสวยๆพี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่ลองดูครับพี่นี่ดูโอ้โหหน้าตาคมชัดดีนะพี่นะตัวหนังสือยังดูคมชัดดีครับพี่หลวงปู่มหาเจิมปัญญาพโลแบบนี้อายุเก้าสิบปีริ้วจีวรคมๆแบบนี้ลองดูครับพี่หลังยันตัวหนังสือยังดูชัดเจนดีนะพี่เนาะอย่างนี้กำลังน่ารักน่าใช้เอาไปสี่ร้อยบาท หลวงปู่มหาเจิมเอาไปสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูเลยครับพี่รายการต่อมาครับพี่หลวงปู่ดุลแบบนี้ครับพี่หลวงปู่ดุลแบบนี้นี่อาตุลเถนแบบนี้ครับพี่ครบแปดรอบสวยงามดีครับพี่หลวงปู่ดุลอาตุโลแบบนี้นะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่ลาภผลภูนทวีผมบอกได้เลยว่าตัวยันด้านหลังคมชัดมากข้างหน้าด้านหลังคมชัดมากเหรียญนี้สวยคมจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่เหรียญหลวงปู่ดุลนะพี่เนาะแบบนี้สวยงามจริงๆพี่ๆนี่ ติดจมูกนิดเดียวติดจมูกนิดเดียวหน้าตาสวยแล้วพี่โหดูพี่ดูในตาคมชัดนะพี่เนาะแบบนี้ปากคมตาคมเส้นหน้าผากคมคมในหูยังคมชัดเลยครับพี่ตัวหนังสือคมชัดดีริ้วจีวรคมคมรายละเอียดเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคมชัดมากครับพี่ครบแปดรอบแบบนี้ติดจมูกหน่อยนึงนะพี่เนาะติดจมูกนิดเดียวนี่ครับพี่ด้านหลังตัวยันคมชัดดีครับพี่หลวงปู่ดุลอตุโรแบบนี้พี่ๆลองดูวัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์นะพี่เนาะปีสอ ห้าสองหกแบบนี้ ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่ ตัวยันผมบอกได้แหมแกะบล็อกได้สวยจริงๆพี่ ตัวยันแกะบล็อกได้สวยงามจริงๆครับพี่ ลองดูแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสี่ร้อยบาท เหรียญหลวงปู่ดูลเอาไปสี่ร้อยบาทครับพี่ รายการต่อมาครับพี่ เหรียญหลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้าแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่ หลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้าแบบนี้สองสี่เก้าเจ็ดครับพี่ สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่ เหรียญนี้แล้วมีตลับมาหนึ่งใบอย่างเงี้ยพี่ มีตลับมาหนึ่งใบแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าโอ้โหดูแค่ค่าตลับเนี่ยผมว่าก็แพงแล้วนะพี่นะ แค่ค่าตลับก็แพงแล้วพี่พี่ลองดูครับพี่นี่เลย นี่ครับพี่สวยงามจริงๆครับพี่ หลวงพ่อโสธรนะพี่น้องหลวงพ่อโสธรครับพี่ สวยงามจริงๆพี่สวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูพิมพ์สองหน้าสวยงามดีครับพี่ แล้วมีเลี่ยมเขามีตลับให้หนึ่งใบแล้วพี่ มีตลับให้หนึ่งใบแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ลองดูเนาะผมว่าเอามาแบ่งปันไม่ได้แพงเลยครับพี่อย่างนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปพี่เหรียญหลวงพ่อเอ่อเหรียญหลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้านะพี่น้องมีตลับให้หนึ่งใบแบบนี้ครับพี่มีตลับให้หนึ่งใบแบบนี้พี่ๆลองดูนะ อย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปหกร้อยบาท อย่างนี้เอาหกร้อยบาทครับพี่มีตลับหนึ่งใบค่าตลับนี่ผมว่าตีไปแล้วน่าจะสักสามร้อยสี่ร้อยแล้วพี่ลองดูผมว่าไม่ได้แพงนะพี่ราคาพระรวมกับราคาตลับหกร้อยบาทแล้วนะพี่ไม่แพงนะพี่เนาะตลับอย่างดีเลยพี่ลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่ตลับสวยๆอย่างนี้ด้วยพระลงพระพอดีเขาเขาเรียกว่าอะไรพี่สั่งตัดตามตามนั้นเลยนะพี่เนาะไม่ไม่ใช่ว่าเป็นตลับมั่วตัวนะพี่นะเนี่ยลองดูครับพี่ตลับตัดมาตามรูปแบบของพระเลยสวยงามดีพี่เอาหกร้อยบาทนะพี่เนาะรายการต่อมาครับพี่ เหรียญมงคลบพิตรศรีอยุธยาแบบนี้ พระปฏิมากรมงคลบพิตรศรีอยุธยาแบบนี้ เหรียญเก่าๆสวยงามดีครับพี่ เนื้อทองแดงสวยๆ ห่วงเชื่อมด้านหลังเป็นตัวยันแบบนี้ตัวอ่าเขาเรียกว่าตัวอุอะพี่ใช่ไหมครับพี่อุณโลมนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่นี่เลยสวยงามดีครับพี่ เนื้อทองแดงเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ นี่น่ารักน่าใช้ดีครับพี่อันนี้ผมเดานะ น่าจะประมาณปีสองสี่กว่าสองสี่เจ็ดศูนย์สองสี่แปดศูนย์โดยประมาณนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่เหรียญเก่าเหรียญปีลึกครับพี่เหรียญพระพุทธพระปฏิมากรนะพี่น้องแบบนี้มงคลบพิตรศรีอยุธยาแบบนี้ สวยงามดีครับพี่ห่วงเชื่อมแบบนี้ครับพี่ห่วงเชื่อมทองแดงห่วงเชื่อมแบบนี้ครับพี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทพอพี่ลองดูครับพี่ถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปเลยนะพี่เนาะรายการต่อมาเหรียญหนึ่งบาทรอห้าครับพี่เหรียญช้างสามเสียนรอห้าแบบนี้พี่พี่ลองดูสยามรัฐหนึ่งบาทปี รอสอหนึ่งสองเจ็ดแบบนี้พี่พี่ลองดูครับพี่เลี่ยมสามห่วงมาเรียบร้อยพี่พี่ลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปครับพี่ลองดูนี่เลี่ยมสามห่วงมาให้เรียบร้อยแล้วครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะจัดไปเลยพี่สวยงามดีเหรียญช้างสามเสียนนะพี่เนาะสยามรัฐหนึ่งบาทแบบนี้พี่พี่ลองดูครับพี่สวยงามดีอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วเอาสี่ร้อยบาท อย่างนี้เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นพี่พี่ลองดูครับพี่รีบเลยรีบตัดสินใจนะพี่นะรายการวันนี้โอ้โหผ่านมาครึ่งทางแล้วครับพี่รายการต่อมาหลวงพ่อหลุ่นเก้ายอดวัดอัมพวันแบบนี้พี่พี่ลองดูทองแดงเก่าๆสวยงามดีครับพี่ห่วงเชื่อมเก่าๆแบบนี้โอ้โหผมบอกได้เลยว่าเหรียญนี้สวยงามคลาสสิก พี่ๆหลายท่านชอบมากๆเลยนะพี่เนาะบอกว่าไม่เคยจะทันนี่วันนี้มาอีกหนึ่งเหรียญพี่ลองดูหลวงพ่อรุ่น เก้ายอดแบบนี้สวยงามดีครับพี่นี่สวยๆแบบนี้ห่วงเชื่อมนะพี่เนาะสวยๆห่วงเชื่อมแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีเลยพี่เก่าๆแบบนี้ลองดูครับพี่นี่สวยงามครับพี่นี่หลังยันก็ถือว่ายังดูแบบอื้อหือสวยงามพอสมควรครับพี่แบบนี้เนาะพี่เนาะสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่หลวงพ่อหลุ่นเก้ายอดห่วงเชื่อมเก่าคลาสสิกดีอย่างนี้เอาห้าร้อยบาท พอหลุ่นเก้ายอดเอาห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเหรียญ เรียกเหรียญอะไรเหรียญพระพุทธบาทนะพี่เนาะวัดเขาบางทรายแบบนี้พี่ๆลองดูนี่คลาสสิกดีครับพี่ดูโอ้โหรอยเชื่อมรอยน้ำประสานเชื่อมไหลลงมาข้างล่างนี้เลยพี่ลองดูครับพี่นี่พระพุทธบาทวัดเขาบางทรายแบบนี้เก่าสวยดีครับพี่เหรียญห่วงเชื่อมเก่าๆนี่อันนี้จะเป็นโซนพระเก่าแล้วผมว่านะพี่นี่ลองดูครับพี่อย่างนี้ครับพี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่แต่ว่าดูรายละเอียดยังดูน่ารักน่าใช้ดีอยู่ครับพี่ถือว่ากำลังน่ารักน่าใช้ดีนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ลองดูนี่ครับพี่ข้างกระบอกแบบนี้ห่วงเชื่อมแบบนี้พี่ๆลองดูผมว่าคลาสสิกดีครับพี่ผมว่าคลาสสิกดีครับพี่พระพุทธบาทนะพี่เนาะอ่าเหรียญพระพุทธบาทวัดเขาบางทรายแบบนี้คลาสสิกดีครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปห้าร้อยบาท อย่างนี้เอาห้าร้อยบาทนะพี่เนาะลองดูครับพี่นี่เลยสวยงามดีพี่เก่าๆสวยๆเหรียญปั๊มข้างกระบอกนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ห่วงเชื่อมข้างกระบอกห่วงเชื่อมแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่รายการต่อมาผมบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดกันซะเลยเลยทีเดียวครับพี่ลองดูเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังแบบนี้พี่ๆลองดูเลี่ยมแบบคลาสสิกมาก่อนเลยพี่เลี่ยมแบบคลาสสิกดูพลาสติกพี่ดูนี่ พลาสติกเขาแบบหมดอายุแล้วพี่ พลาสติกสิ้นอายุไขไปแล้วพี่ พลาสติกเก่าจัดเลยพี่เก่าๆแบบนี้แล้วแบบดูพี่ดูนี่ดู พลาสติกนี่แบบอ่อนแล้วพี่ลองดูครับพี่แล้วแล้วเนี่ยพี่ดูอันเนี้ยครับพี่ผมบอกได้เลยว่าไม่ค่อยได้เจอครับพี่หลังยันห้าแบบนี้สวยงามจริงๆพี่สวยงามจริงๆครับพี่อย่างนี้เลยครับพี่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันห้าแบบนี้นานๆจะเจอทีส่วนใหญ่จะเจอแค่ยันสี่นานๆจะได้เห็นยันห้าสักทีนึงผมไปเจอมาอย่างนี้ครับพี่เลี่ยมเก่ากึกเลยเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังเก่ากึกเลยพี่อย่างนี้เลยได้มาบ้านๆแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับพี่สวยงามดีครับพี่สองสี่หกเก้าแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังแบบนี้โอ้โหสุดๆครับพี่อย่างนี้เลยเดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูครับพี่สวยงามจริงๆพี่เหรียญนี้สวยจริงๆนี่แหละพี่กำลังน่ารักน่าใช้เลยครับพี่ได้มาอย่างนี้เลยบ้านๆแบบนี้เลยพี่ลองดูนี่ครับพี่สวยจริงๆแล้วพลาสติกเก่ากึกเลยพี่ๆลองดูครับพี่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่น้องแบบนี้เป็นหลังยันห้าผมบอกได้เลยว่าไม่ค่อยได้เจอหรอกพี่หลังยันห้าแบบนี้นานๆจะเจอทีนะพี่น้องแบบนี้สวยงามจริงๆครับพี่สองสี่หกเก้าแบบนี้เสมาหลังยันห้าหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เอาหกร้อยบาท อย่างนี้เอาหกร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ รายการต่อมาสมเด็จใบหอกหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้ เป็นพระสมเด็จนะพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วใช่ไหมพี่ เนื้อตะกั่วลองดูครับพี่แบบนี้ หลังรอยปาดแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกมากครับพี่ หลังเป็นรูปรอยปาดวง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 แบบนี้สวยงามครับพี่ แต่นี่น่าจะเป็นในบล็อกเขานะไม่รู้เหมือนเป็นในบล็อกเพราะว่าส่วนใหญ่จะเจอเห็นแบบนี้ ส่วนใหญ่จะเห็นแบบนี้ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยครับพี่ ลองดูอย่างนี้ครับพี่ สมเด็จตัดใบหอกแบบนี้ครับพี่ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้ เนื้อตะกั่วเก่าๆสวยงามจริงๆพี่ เนื้อตะกั่วเก่าๆสวยๆแบบนี้ พี่ๆลองดู โอ้โห สวยงามดีครับพี่ สวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบพี่จัดไปเลยพี่ นี่เขาตัดเป็นรูปใบหอกนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ เป็นพระสมเด็จ อันนี้เขาเอามาตัดพิเศษตัดเป็นรูปใบหอกแบบนี้ สวยงามดีครับพี่ หลังแบบนี้เลย ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่ อย่างนี้เอาสี่ร้อยบาท พระสมเด็จนะครับพี่ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแต่เขาตัดพิเศษเป็นรูปตัดรูปใบหอกแบบนี้เอาสี่ร้อยครับพี่ ลองดูนะพี่เนาะ รายการต่อมาเหรียญพระพุทธชินราชพิธีมหาพิธีมหาจักรพรรดิหนึ่งห้าแบบนี้ พิษณุโลกครับพี่ เป็นอีกหนึ่งพิธีใหญ่ของประเทศไทยเลยนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ นี่เลยครับพี่ ปีสองพันห้าร้อยสิบห้า ด้านหน้าเป็นรูปพระพุทธชินราชแบบนี้ เขียนเรียบร้อยพระพุทธชินราชนะพี่เนาะสวยงามดี แล้วก็ด้านหลังเป็นพระสมเด็จพระนเรศวรมหาราชผู้พระผู้กอบ ทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทยแบบนี้ ผมบอกได้เลยว่าสวยงามจริงๆครับพี่ เป็นเหรียญจังหวัดพิษณุโลกนะพี่เนาะ พระพุทธชินราช ด้านหลังเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โอ้โห สวยงาม แล้วผมบอกได้เลยว่าครบครับพี่ ครบครับพี่ ข้างหน้าเป็นพระพุทธ และข้างหลังเนี่ยเป็น โอ้โห เป็นสุดยอด อ่า เขาเรียกอะไรอะ มหาราชอีกหนึ่งพระองค์เนาะพี่เนาะแบบนี้ พี่ๆลองดูครับพี่ อย่างนี้ครับพี่ เหรียญหลวงพ่อพระพุทธชินราชปีสองห้าหนึ่งห้า หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าเหรียญจักรพรรดิหนึ่งห้านะพี่เนาะแบบนี้ สวยงามดีครับพี่ สวยๆแบบนี้ตัวหนังสือสวยคมดีนะพี่เนาะ ตัวหนังสือสวยคมดีนี่ครับพี่ หน้าตาคมชัดดี รายละเอียดถือว่าคมชัดครับพี่ รายละเอียดถือว่าคมชัดดีอยู่อย่างนี้ สวยงามจริงๆพี่ สวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูนะพี่เนาะ อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดเลยพี่ อย่างนี้ สวยงามดีครับพี่ นี่เลยครับพี่ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชอย่างนี้ ปีสองพันห้าร้อยสิบห้า เขียนไว้ชัดเจนพี่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสิบห้า แบบนี้ โอ้โห ดูลงข้อมูลไว้ให้ชัดเจนแบบนี้ไม่ต้องไปสืบค้นก็ได้นะพี่น้องแบบนี้ สวยงามชัดเจนแบบนี้ลองดูครับพี่ อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่ เหรียญพระพุทธชินราช พิ- พิธีมหาจักรพรรดิหนึ่งห้าแบบนี้เอา สี่ร้อย บาท อย่างนี้เอา สี่ร้อย บาทเท่านั้นครับพี่ ลองดูนะพี่เนาะ รายการต่อมาพระเล็กๆ แต่ผมบอกได้เลยว่าน่ารักน่าใช้ครับพี่ เป็นพระหล่อโลหะหล่อเก่าๆบ้างนะพี่เนาะ ลองดูอย่างนี้ หลวงปู่รอด พิมพ์สามเหลี่ยมพนมมือแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ นานๆจะเจอที ไม่ค่อยได้เจอ ต้องบอกตามตรงว่าไม่ค่อยได้เจอนะพี่เนาะ เหรียญหลวงปู่รอดครับพี่ เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมนะพี่เนาะ พระ เป็นแบบพนมมือแบบนี้สวยงามจริงๆพี่แล้วโลหะนี่เก่าปึกเลยโลหะเก่าปึกแบบนี้เลยพี่โลหะเก่าๆแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกมากพี่ๆลองดูอย่างนี้สวยงามคลาสสิกจริงๆครับพี่อย่าพลาดเลยนะพี่น้องแบบนี้สวยงามครับพี่โอ้โหหล่อเก่ากึกเลยผมเห็นแล้วผมแบบอดใจไม่ได้เลยพี่อดใจไม่ได้เลยที่จริงพิมพ์เนี่ยผมไม่ค่อยคุ้นตาด้วยนะพี่นะโดยปกติเราไม่ค่อยเคยเห็นพี่โดยปกติไม่ค่อยเคยเห็นเป็นพิมพ์ที่ไม่ค่อยคุ้นตาครับพี่แต่เห็นเนื้อโลหะโลหะแบบนี้ต้องจัดก่อนพี่เนื้อหาโลหะแบบนี้ต้องจัดก่อนพี่พี่ลองดูผมลงกล้องไว้ค้างไว้ให้ดูแบบนี้เพื่อให้พี่เห็นชัดเจนว่าโลหะนี่เก่าเก่ากึกจริงๆพี่พี่ลองดูครับพี่แบบนี้ครับพี่เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมหลวงปู่รอดครับพี่เป็นพิมพ์พนมมือนะพี่เนาะแบบนี้ไม่ค่อยเคยเจอพี่เอาสี่ร้อยบาทบอกตามตรงเลยว่าไม่ค่อยเคยเจอเอาแค่สี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูนะพี่เนาะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปลองดูครับพี่รายการต่อมารายการต่อมานี่เลยครับพี่โอ้โหดูพี่ดูเหรียญสแตมครับพี่เหรียญสแตมหลวงพ่อเดิมแบบนี้สวยงามดีครับพี่หลังยันใบพัดอย่างนี้ครับพี่หลังยันสามหลังยันใบพัดแบบนี้พี่ๆลองดูเก่าปึกสวยจริงๆเก่าปึกสวยจริงๆอันนี้ได้มาจากนครสวรรค์เลยครับพี่เป็นเหรียญหล่อนะพี่น้องเป็นเหรียญหล่อแบบนี้ครับพี่เหรียญสแตมหลวงพ่อเดิมแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่เก่าจริงเก่าจังเลยพี่ดูสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่สวยๆพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้สวยงามจริงๆนี่ครับพี่โอ้โหดูครับพี่เก่าปึกสวยจริงๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเหรียญสแตมหลวงพ่อเดิมแบบนี้สวยงามดีครับพี่เก่าๆเอาสามร้อยบาทนี่หลวงพ่อเดิมเหรียญสแตมหลวงพ่อเดิมหลังใบพัดนะพี่นะเอาสามร้อยบาทเท่านั้นพี่ๆลองดูครับพี่รายการต่อมาครับพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้เนื้อหาปึกปักหนึบหนับแล้วผมบอกได้เลยว่าล่ำจัดเลยพี่องค์นี้ล่ำล่ำแบบนี้เลยพี่เนื้อหาแบบนี้โอ้โหสุดๆของความคลาสสิกเลยพี่ผมบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดเลยครับพี่พี่ๆที่ชอบหลวงพ่อเงินไม่ควรพลาดครับพี่ก้นแบบนี้สวยๆพี่ๆลองดูองค์ใหญ่ๆครับพี่พิมพ์ขี้ตาน่าจะเป็นสามชายนะอย่างนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีพี่เนื้อหาโลหะแบบนี้พี่ลองดูโอ้โหดูเนื้อเนื้อจัดจ้านจริงๆพี่เนื้อจัดจ้านจริงๆพี่ๆลองดูแบบนี้ถ้าพี่ชอบพี่จัดไปเลยอย่างนี้ถ้าพี่ชอบพี่จัดไปเลยเก่าดีพี่เก่าดีอย่างนี้เลยพี่โอ้โหดูดูร่องรอยความเก่านี่ผมบอกได้เลยว่าเต็มกำลังจริงๆครับพี่ร่องรอยความเก่านี่บอกว่าเต็มกำลังครับพี่ลองดูอย่างนี้หล่อโบราณหล่อชาวบ้านพี่พี่ลองดูอย่างนี้ผมบอกว่าเนื้อหาเนี่ยพี่แน่นตับเลยพี่ดูเนื้อเนื้อเนื้ออย่างเงี้ยครับพี่พี่ๆที่ชอบดูพัดหล่อเก่าๆผมบอกได้เลยว่าเห็นเนื้ออย่างนี้แล้วจะบอกว่าใจละลายครับพี่ลองลองดูนะพี่น้องแบบนี้พิมพ์ขี้ตาหลวงพ่อเงินพี่ๆลองดูใต้ฐานแบบนี้นะพี่น้องอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่หล่อเก่าๆสวยงามดีอย่างนี้พิมพ์ขี้ตาหลวงพ่อเงินเอาห้าร้อยบาทหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้เอาห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูนะพี่เนาะสวยงามดีพี่เก่าๆแล้วบอกได้เลยว่าเนื้อนี่จัดจริงๆพี่รายการต่อมาครับพี่พระเล็กๆน่ารักน่าใช้เลี่ยมเรียบร้อย ปกใบมะขามหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีแบบนี้เนื้อกระไหลทองสวยงามดีครับพี่ผิวกระไหลทองแบบนี้สวยงามดีครับพี่ปกใบมะขามเล็กๆน่ารักน่าใช้พี่ๆลองดูนี่ขนาดเล็กๆดีครับพี่ขนาดกำลังพอพอสมควรนะพี่น้องอย่างนี้เลี่ยมเรียบร้อยแล้วพี่เอาไปขึ้นคอได้เลยพร้อมพร้อมใช้เลยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่นี่เลยครับพี่ปกใบมะขามสวยงามจริงๆพี่ปกใบมะขามแบบนี้สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่สวยๆเก่าๆแบบนี้ลองดูครับพี่สวยๆเก่าๆแบบนี้ครับพี่นี่ปกใบมะขามหลวงปู่โต๊ะแบบนี้กระไหลทองสวยจริงๆพี่กระไหลทองสวยจริงๆพี่ๆลองดูอย่างนี้สวยงามมากๆครับพี่ลองดูนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่เอาหกร้อยบาท อย่างนี้เอาหกร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูนะพี่นะรายการต่อมาโอ้โหหลวงพ่อเงิน ปีหนึ่งห้า เนื้ออัลปาก้ากลิ่งดัง อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์คอ L ใช่ไหมพี่เนาะอย่างเงี้ยน่าจะเป็นพิมพ์คอ L นะถ้าน้องจำไม่ผิดน่าคอ L คอ L ใช่ใช่พี่นี่ตรงนี้เนี่ย เนี่ยพี่ตรงนี้ใช่ไหมครับพี่เนี่ยตรงคอเนี่ยเป็นตัว L เลยพี่อย่างนี้ครับพี่นี่พิมพ์นี้เลยพี่อัลปาก้าสวยงามจริงๆครับพี่อัลปาก้าสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โหสวยงามครับพี่ผิวพรรณสวยงามมากๆพี่ๆลองดูผิวพรรณสวยงามมากๆเลยครับพี่ลองดูครับพี่นี่เลยครับพี่สวยๆนี่ครับพี่รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้าเป็นอีกหนึ่งรายการยอดนิยมของหลวงพ่อเงินเลยก็ว่าได้นะพี่น้องแบบนี้อุดนี่แหละพี่อุดทองเหลืองแบบนี้ครับพี่นี่ต่อโค้ดด้วยนะหนึ่งสี่หนึ่งห้าสวยงามดีครับพี่รอยปาดแบบนี้แม่สุดของความคลาสสิกครับพี่เนื้ออัลปาก้าสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูเนาะพี่เนาะหลวงพ่อเงินหนึ่งห้าสวยงามจริงๆครับพี่สวยงามจริงๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบและกิ่งดัง ไม่รู้พี่พี่ได้ยินหรือเปล่านะแต่กริ่งดังพี่ นี่ครับพี่กิ่งดังดีกิ่งดังดีเนาะพี่เนาะ นี่โอ้โหสวยงามแล้วเสียงกริ่งเพราะเลยครับพี่ลองดูอย่างนี้ครับพี่หลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้าอัลปาก้าคอเอลนะพี่นะแบบนี้เอาอย่างนี้เอาห้าร้อยบาทอย่างนี้เอาห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูครับพี่รายการต่อมาลาหูกะลาแกะแบบนี้ผมบอกเลยว่าโอ้โหดูหนาปึกเลยพี่ลองดูแบบนี้หนาปึกแล้วรอยจานผมบอกเลยว่าคลาสสิกคลาสสิกจริงๆครับพี่ลองดูแบบนี้กะลาแกะลาหูแบบนี้สวยงามเก่าๆครับพี่ลองดูเก่าปึกเลยสวยๆพี่ๆลองดูครับพี่กะลาแกะลาหูสวยงามจริงๆครับพี่แบบนี้หนาๆแบบนี้พี่ๆชอบไหมครับพี่หนาๆแบบนี้พี่ๆชอบไหมครับพี่ดูโอ้โหดูครับพี่กะลาเต็มๆรอยจานเต็มๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ดู องค์นี้ผมบอกได้เลยว่าสุดของความคลาสสิกครับพี่แบบนี้ถ้าพี่ชอบนะเครื่องรางสายลาหูนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่กะลาแกะแบบนี้สวยงามดีเอาสามร้อยบาทอย่างนี้เอาแค่สามร้อยบาทครับพี่ลองดูนะพี่น้องรายการต่อมาใกล้จะหมดแล้วพี่รายการต่อมาเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยครับพี่ชุตินทโลนะพี่น้องแบบนี้รูปถ่ายหลังตะวันแบบนี้มีเชือกมาให้เรียบร้อยแล้วพี่มีเชือกมาให้เรียบร้อยแล้วพี่เอาไปขึ้นคอคล้องคอได้เลยครับพี่แบบนี้ด้านหลังเป็นยันหนุมานครับพี่สวยงามดีเป็นยันหนุมานคู่แบบนี้สวยงามดีครับพี่นี่เลยหลังตาปั๊มหนุมานแบบนี้อันเนี้ยเขาโดนคาบกาวมานิดนึงนะพี่น้องโดนคาบกาวมาหน่อยนึงถือว่าแหม เสียหายไปนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรพี่ผมว่ารูปถ่ายหลวงพ่อกวยยังไงก็ดูคลาสสิกดูดูเข้มขลังแล้วก็ดูมีมนต์ขลังดีนะพี่น้องแบบนี้แล้วมีพร้อมเชือกมาเรียบร้อยแล้วครับพี่ให้พี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยอย่างนี้น้องเอาแค่สามร้อยบาท รูปถ่ายพ่อกวยเอาสามร้อยบาทเท่านั้นพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้ครับพี่สวยงามดีนะพี่เนาะน่ารักน่าใช้ครับพี่เอาไปขึ้นคอได้เลยเอาไปห้อยได้เลยครับพี่อย่างนี้ลองดูครับพี่มาพร้อมเซตแล้วพี่ๆลองดูเนาะรายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ตะกรุดตะเก่าเอ้ยตะกรุดเก่าๆแบบนี้เนื้อทองแดงครับพี่ตะกรุดเก่าๆเนื้อทองแดงแบบนี้พี่ๆลองดูมีลูกขั้นแบบนี้ครับพี่มีลูกขั้นหัวท้ายแบบนี้ไม่ทราบที่อะพี่ตีเป็นว่าไม่ทราบที่เนาะน้องไม่ทราบที่จริงๆครับพี่แต่ตะกรุดลูกขั้นแบบนี้ผมสังเกตได้ถึงหลวงพ่อเดิมนะพี่เนาะแต่ว่าไม่ค่อยเคยเห็นตะกรุดโทนแบบนี้ครับพี่เพราะตะกรุดหลวงพ่อหลวงพ่อเดิมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นที่เคยเห็นได้เป็นตะกรุดห้าพระองค์นะพี่เนาะแต่ก็จะมีลูกขั้นแบบนี้แล้วก็มีตะกรุดห้าดอกครับพี่แต่ตรงเนี้ยรอยจานนะผมไม่มั่นใจอะพี่เพราะว่าผมไม่ค่อยเคยเห็นรอยจานแบบนี้นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่อย่างน้อยๆถ้าเป็นหลวงพ่อเดิมจะเห็นรอยจานนะโมพุทธายะบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะพี่เนาะอย่างนี้เอาผมตีเป็นว่าเป็นตะกรุดไม่ทราบที่แล้วกันนะพี่น้องแบบนี้เก่าดีพี่เก่าๆดอกถือว่าขนาดใหญ่อยู่นะพี่นะขนาดใหญ่อยู่ประมาณสักสี่นิ้วได้พี่ตะกรุดประมาณสี่นิ้วมีเชือกให้เรียบร้อยตะกรุดเนี่ยพี่ตัดหัวตัดท้ายนะพี่น้องมีลูกขั้นนี่ครับพี่มีลูกขั้นแบบนี้พี่ๆลองดูนะอย่างนี้เอาแค่สี่ร้อยบาท ตะกรุดเก่าๆแบบนี้ครับพี่มีเชือกเรียบร้อยมีลูกขั้นแบบนี้ตะกรุดความยาวโดยรวมเนี่ยพี่ประมาณสี่นิ้วเนาะพี่น้องลองดูเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เนื้อทองแดงเก่าๆสวยงามดีมีลูกขั้นอย่างนี้เอาสี่ร้อยบาท เอาสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้คลิป อี พี สองร้อยเจ็ดสิบสาม ยามเย็นๆวันศุกร์แบบนี้น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วลองดูครับพี่ชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่บอกน้องได้เลยยินดีให้บริการนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่นี่เลยประมาณนี้นะครับพี่เอ้าลองดูเนาะพี่เนาะวันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปน้องต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่วันนี้ยามเย็นๆวันศุกร์แบบนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านมีแต่ความสุขนะพี่เนาะพบเจอแต่สิ่งดีๆวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ